ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดี ตอนเช้าๆเราทำงานครับ เกิดยังขืนนอกบ้านนี่ เออ คือเปิดถ่ายจังมาจังสี่ อ่า ครับ <coughs> อากาศก็หนาวครับ นี่เริ่ม รถ สองคันแมคโครสองคัน สามคัน มาดูกันว่าคันนี้มันเป็นอะไร เป็นยังคันนี่ <coughs> อยู่กับช่องหนุ่มน้อยโลโซชาแนลครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ อ่าสตาร์ทดูว่าจะติดบอ รถแก่ก็อย่างนี้นะครับ ต้องรอ สต็อปมอเตอร์ขึ้น ติดบอ จะไปติดจะได้พ่วง อ่ะ ติด นี่ที่ดูดมาเมื่อวานนี่ครับ สำนี้แหละ สองคันสามคันครับอยู่คนเดียว รุ่นนี้รุ่นเก่ากึก รุ่นนี้ อ่ะ ลองมึง เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่ะอันนี้ พ่วง นี่ เอา ครับขอเวลาพ่วงกลับนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองดูนี่อาจจะเป็นที่แบต โอ้แบตขั้วรวมโอ้ มาลองดูอีกรอบหนึ่งจะติดบ่ คู่หู เป็นตัวแสบ อ่ะ อาจจะติด ไม่ติดก็ เลิกครับ เดี๋ยวลองสเต็ปมอเตอร์มันหยุดก่อน ฟังเสียง เสียงดัง ต้องรอให้มันนิ่งก่อน เครื่องรุ่นนี้ก็ สามสิบกว่าปีแล้วครับ เช้ามาจะได้โกย อ้าว เอาติดลูกติด อ้าว อ้าว นี่แหละ ของแท้ เดี๋ยวสายออกมันติดติด จะดับปะ เอ้ย อันนี้พวกทุกวันทุกวัน นี่ เสียบไปนี่ ซุปเปอร์ครับ เพราะมันจะพ่วงทุกวัน จะเปลี่ยนแบตกับเปลี่ยนไหม ลองเครื่องครับ ไปครับ ขออนุญาต โกยทรายนี่ก่อนนะครับ ติดครับเอาแล้ว เกิดเรื่องแล้วมาดับตอนนี้แล้วจะมาพ่วงยังไงเนี่ย ตายตายตาย โอ้ย งานเข้าแล้วครับพี่น้อง เราจะมาพ่วงยังไงนี้ จะไปยังไงนี่นี่ โกยทรายกับโกยท่านเรียบร้อย โอ้ย เฮ็ดกูซะแล้วอีแก่ ตายตาย โอ้ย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  เรียบร้อยครับ ดับ หันไปเลยสิเนาะโอ้ย หาวิธี เอานี่เข้าไปพ่วงครับ โกยทรายยังไม่เสร็จเลย เออ ไปครับ